ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับ นี่ก็มีงานเสร็จออกมาอีกก็จริงๆก็หลายชุดนะครับช่วงนี้อากาศดีก็พ่นง่ายหน่อยนะครับงานเสร็จไม่ค่อยมีตำหนิก็จะเร็วนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นงานตัดลายนะครับของ RXZ นะครับของพี่เปียกบางกรวยนะครับเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ ก็ขอบคุณนะครับที่พี่เปียกที่ไว้ใจแล้วก็รอคิวยาวมากเลยงานตัดลายเพราะว่าผมไม่ค่อยว่างตัดให้ ครับก็ขอโทษพี่ไว้ด้วยนะครับ แต่ก็เป็นลูกค้าประจำ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับเป็นงานตัดลาย ด้วยสีครับแล้วก็เป็นงานสั่งเบิกชุดสี KR ครับเป็นชุดสีดิบเอามาทำสี ทุกจุดมันก็จะคมแบบนี้ครับ สติกเกอร์ เป็นงานเก่านะครับสั่งมาจัดไป ครับ โอ้เสร็จเรียบร้อยครับผม จะเป็นกระเป๋านะครับ ก็จะมีตำหนินิดหน่อยนะครับที่บางโคน นะครับแลกเกอร์อัดซะย้อยเลยนะครับกลัวไม่เงา งานของผมไม่เงาไม่ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นงานสั่งเบิกที่ Z นะครับ เบิกทีเดียว2ชุดเลยครับ เป็นชุดสีสำรองสำหรับรถคันนี้นะครับเจ้าของสายลึกครับเก็บจริง นี่จะเป็นกระเป๋านะครับ นี่เป็นหน้ากาก นี่ครับเป็นชุดสีแท้ใหม่มันก็จะคมครับมันจะสวยงาม เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับผมโอเค ครับก็ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube นะครับงานสีระบบ 2K ตี้สะพานใหม่ สีสามารถทนน้ำมันเบนซินทนเคมีได้ สวัสดีครับผม